ลัคนาราศีสิงห์เมษายน 2568 ราศีสิงห์มีผล 30% ลัคนาสิงห์มีผล 70%ระวังผู้ใหญ่ครอบครัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองฝันแม่น ได้เงินจากทางไกล งานต่างประเทศ ระวังการใช้เงินได้เงินได้เดินทางไกลตัวเองเข้มแข็งและใจร้อน มั่นใจในตัวเองสูง มุ่งมั่นเต็มไปด้วยพลังเป็นผู้นำดึงดูดความสนใจมีเสน่ห์ วันที่ 1 เมษายน 2568 ผู้ใหญ่ครอบครัวมีความลับ นะฮะระวังเอกสารสัญญานะ ระวังความเสียหายนะ ระวังผู้ใหญ่ครอบครัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ฝันแม่นระวังการใช้เงินได้เงินจากทางไกลต่างประเทศ ได้เดินทางไกลตัวเองเข้มแข็งใจร้อนห่างไกลเพื่อนห่างไกลคู่ ระวังการลุ่มหลงมัวเมาอะไรง่ายๆ ใครป่วยอยู่จะหายป่วยนะฮะทะเลาะกับคู่ต้องใจเย็นๆนะ เดือนพฤษภาคมน่ะจะดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปเที่ยวไปทำอะไรดีๆ ไปหาครอบครัว ก็ อารมณ์เนี่ยอย่าใจร้อนมากนะฮะ ขอให้มีความสุขนะเฮงปังๆดังๆรวยสุขภาพแข็งแรงเดือนหน้าดีกว่าเยอะมากๆนะจ๊ะ